ชิลมากครับ บอกเลยว่า map นี้เป็นอีกหนึ่ง map ที่ชิลมากๆครับทุกคน ฟังเสียงนกร้อง เสียงคันโยกเบ็ด เสียงปลาขึ้นจากน้ำ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยครับ และตอนนี้พี่เอ็มก็อยู่ใน map ของ Fish It นะครับทุกคนบอกเลยว่า map นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่คนก็ค่อนข้างที่จะเล่นเยอะ และก็เป็นหนึ่ง map ที่ค่อนข้างที่จะ roleplay แล้วก็ชิลมากๆเลยครับ แต่ก็บอกเลยครับว่าหลังจากที่พี่เอ็มก็ได้มาตกปลาอยู่ที่กลางทะเลนะครับ กับการตกปลาในระดับตำนาน ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นระดับ Legendary เท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้พี่เอ็มก็ยังไม่สามารถจะตกเขาได้เลยครับทุกคนสำหรับปลาในตำนานหนึ่งตัวนะ อ่ะเหมือนว่าเราจะได้หนึ่งใน หนึ่ง เค ครับ ซึ่งเอาจริงหนึ่งใน หนึ่ง เค มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้หายากอะไรมากครับทุกคน เอ่อ ตัวเมื่อกี้เหมือนว่าจะเป็นปลาวัวนะครับ และเหมือนว่าตัวนี้เขาจะติดเป็น mutation หินด้วยครับทุกคน <laughs> คือปลาเป็นก้อนหิน โอ้ my god โอเค ซึ่งถ้าตัวปกติเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลาวัวครับทุกคน บอกเลยว่าตัวตัวเล็กอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะนำปลาที่พี่เอ็มตกได้ครับ ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวนะครับ เราจะนำไปขายก่อนดีกว่า เพราะว่าพี่เอ็มคิดว่านะ พี่เอ็มอาจจะต้องไปซื้อคันเบ็ดใหม่ครับ มาเดี๋ยวเราจะมาขายทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเราจะได้เงินมาประมาณเท่าไหร่ อู้หู สามสิบห้า เค ครับ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า เค บอกเลยว่าน้อยมากนะ <laughs> คือมันน้อยมากเลยครับทุกคน ซึ่งเอาจริงอ่ะเป้าหมายของพี่เอ็มอะครับ คือต้องการที่จะได้คันเบ็ด เอ่อ คันเบ็ดอันนี้ครับ คันเบ็ด เอ่อ สองแสนห้า ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ตอนนี้เรามีเงินอยู่แค่ สี่หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับทุกคน ก็เอาจริงพี่เอ็มก็สามารถจะซื้ออันนี้ได้อยู่นะ แต่ว่าพี่เอ็มคิดว่านะจะเอาเงินมาซื้อเป็นนี่ครับ bobber นะครับ หรือว่าเป็นเหยื่อล่อนะครับทุกคน ซึ่งเหยื่อล่อราคาถูกสุดตอนนี้ก็ แปดหมื่นสามพัน ครับ โอ้ my god คือเราจะเป็นนักตกปลาที่ยิ่งใหญ่ <laughs> แต่การขายปลาของเรามันช่างที่จะได้น้อยนิดมากเลยครับทุกคน อ่า เดี๋ยวพี่เอ็มขอดูก่อนละกันนะครับว่าสำหรับ game pass ครับ game pass เหมือนว่าเราจะมีโอกาสที่จะเพิ่ม lucky นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า Robux จะมีค่าประสบการณ์ เอ็กซ์ พี ครับ อันนี้ก็ได้เป็น สอง เท่า ซึ่งอันนี้เอาจริงน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าหลังจากที่พี่เอ็มก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งครับทุกคน พี่เอ็มก็มีเลเวล สี่สิบสี่ แล้วนะครับ แต่การที่เราจะมีเลเวลที่เยอะขึ้น เอาจริงพี่เอ็มก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมี อ่า มันจะมีประโยชน์อะไรไหม แต่สิ่งที่พี่เอ็มเห็นนะตอนแรกครับ ก็คืออันนี้ครับ เราจะต้องมีเลเวลสองร้อยนะครับ ในการที่เราจะมาทำภารกิจกับออร่าคิดตรงนี้ครับทุกคน ซึ่งออร่าคิดก็จะได้เป็นเรือออร่านะครับ บอกเลยว่าเลเวลสองร้อยกับ เรือออร่านี้พี่เอ็มก็เอาจริงอยากได้เหมือนกันนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงภารกิจตรงนี้ครับ เขามีเวลากำหนดเอาไว้หรือเปล่า แต่เอาจริงในเรื่องของเลเวลถ้าเราฟาร์ม เอ เอฟ เค เอาไว้มันก็น่าจะขึ้นได้ไวอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน และก็จะมีเป็น วี พี บวกโชคเพิ่มด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนครับทุกคน เหมือนว่าตอนนี้ครับ เราจะมีโชคเซิร์ฟเวอร์คูณสองอยู่นะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแบบ อ่า เป็น buff mutate ด้วยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะตกปลาไว้กลางทะเลตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้บอกเลยว่าถ้าน้องๆทุกคนนะครับ มองจากทางด้านขวามือของพี่เอ็มครับ ตอนนี้ quest ก็เปลี่ยนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นหมายความว่าพี่เอ็มนั้นก็ตกได้ปลาตัวละครระดับ Legendary มาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน ซึ่งตัวนี้น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับ แต่เอาจริงอันนี้พี่เอ็มก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากิโลกรัม หกสิบแปด กิโลกรัมเนี่ยครับ มันเยอะหรือว่ามันน้อย <laughs> นะครับทุกคน ซึ่งเจ้าปลาตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ อู้ สี่พัน ครับทุกคน ซึ่งเอาจริงมันก็ถามว่าแพงไหม มันก็น่าจะแพงที่สุด ในกระเป๋าพี่เอ็มนะตอนนี้เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอ็มอาจจะขอเก็บเขาไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคน และเราจะลองดูว่าถ้าพี่เอ็มขายทั้งหมดนี้ครับ ถ้าพี่เอ็มขายปลาตัวอื่นทั้งหมดนี้พี่เอ็มจะได้เงินมาที่เท่าไหร่ อ๋อ สามสิบแปด เค ครับ สามสิบแปด เค กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวก็ขายไปเลยครับทุกคน อ่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้พี่เอ็มก็มีเงินอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ และพี่เอ็มก็สามารถที่จะซื้อเจ้า bobber ครับ หรือว่าเหยื่อล่อของเราในราคา แปดหมื่นสามพันห้าร้อย ได้เรียบร้อยครับทุกคน ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเพิ่มเป็น luck สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จะเพิ่มโบนัส เอ็กซ์ พี สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ซื้อมาเลย บอกเลยว่าตอนนี้เบ็ดตกปลาของเราครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเบ็ดตกปลาระดับ uncommon นะครับ ที่เพิ่มโชค หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เราก็มีเหยื่อล่อครับ แต่พี่เอ็มก็มีเหยื่อล่อที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับทุกคน นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับ โชคของเราจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้พี่เอ็มก็ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ชัวร์ว่ามันรวมกับโชคที่ คูณสองมาด้วยหรือเปล่านะ คือเอาจริงอันนี้พี่เอ็มก็ไม่ไม่ชัวร์เลยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันต่อครับทุกคน และพี่เอ็มก็จะพยายามนะครับ ตกปลาให้ได้เงินมา สองแสน เค ครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปซื้อเป็นเบ็ดตกปลาอันใหม่กันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะไปเหมือนเดิมครับทุกคน เราจะมาตกปลาอยู่ที่กลางทะเลกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการตกปลามานานกว่า ห้า ชั่วโมงครับทุกคน ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเป็น ห้า ชั่วโมงในชีวิตจริงๆของพี่เอ็มเลยนะครับ และเราก็ได้ปลามาทั้งหมดตอนนี้ อ่าเดี๋ยว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตัวครับ และดูเหมือนว่าพี่เอ็มก็จะได้เป็นโครเมียมทูน่าครับ มาเพิ่ม สาม ตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะติดเป็นเงางามด้วยนะครับ ไหนขอดูหน่อยสิ เงางาม <laughs> ความเงางามของปลาตัวนี้ครับ และก็จะมีเป็นปลาในระดับ mythic นะครับ เจ้าตัวนี้เลยครับทุกคนคือกระเบนแดงนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เออน่ารักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าปลาเขาก็อ่าตัวไม่ค่อยใหญ่มากเลยครับ <laughs> ซึ่งเอาจริงตัวนี้พี่ยังไม่รู้นะว่าการติด mutation นี้จะได้เงินเยอะหรือเปล่า วู้หนึ่งหมื่นนะครับ สิบเค ซึ่งดูเหมือนว่าถ้าเป็นตัวละครในระดับปกติครับ เราจะได้แค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เหมือนว่ามันจะไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณ สี่พัน อ่า เดี๋ยวเราจะลองมาดูกับเจ้าปลากระเบนครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่เค โอ้ my god หุยเดี๋ยว ปลาในระดับ mythic คือแพงมากครับทุกคน อ่า เดี๋ยวพี่เอ็มขอ save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ save อ่า mythic นะครับ แล้วก็ save เจ้า Legendary ไว้ก่อนนะ และเดี๋ยวเราจะมาขายปลาทั้งหมดตรงนี้กันครับทุกคน นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขายทั้งหมดตรงนี้กันดูว่าพี่เอ็มจะได้เงินมาประมาณเท่าไหร่นะ อ่ะ ลองดูครับ ลองดู ขายทั้งหมด อู้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตัวกับเงินจำนวน สองแสน นะครับ จัดไปเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับ เงิน สองแสน ของเรา มาดูกันว่าพี่เอ็มนั้นจะได้คันเบ็ดหรือยังครับ คันเบ็ดดูเหมือนว่าเราจะได้แล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน จัดมาเลย เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้คันเบ็ดพี่เอ็มก็บอกเลยว่าเท่มากนะครับ เป็นคันเบ็ดไฟฟ้าด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองมาตกกันดูครับ นี่เลยครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าคันเบ็ดนี้จะตกได้ไวสักเท่าไหน ลองกันดู บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับ และก็ตกใช้ประมาณ สิบสอง คลิก ซึ่งเอาจริงๆในพี่เอ็ม พี่เอ็มไม่ไม่ค่อยชัวร์นะว่ามันเร็วกว่าอันเดิมมากหรือเปล่านะครับทุกคน และก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่พี่เอ็มก็อยากจะได้มากๆเหมือนกันครับทุกคน ก็คือในเรื่องของ skin ครับ บอกเลยว่ากล่อง skin พวกนี้ครับทุกคน ถ้าเราไม่ใช้ Robux เติม เราก็จำเป็นจะต้องใช้เงินในเกมในการที่จะมาซื้อนะครับ แต่เอาจริงอันนี้พี่เอ็มก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า skin พวกนี้จะมีแบบจะมีโชคเพิ่มไหมหรือว่าจะมีแค่การตกแต่งเท่านั้นนะทุกคน แต่ดูแล้วก็น่าเปิดอยู่เหมือนกันนะ มาเดี๋ยวพี่เอ็มว่าพี่เอ็มจะไปปล่อยฟาร์มไว้ที่เกาะคูฮาน่าไว้ก่อนแล้วกันครับทุกคน ซึ่งเอาจริงเจ้าเกาะเนี้ยครับพี่เอ็มก็ยังไม่ได้เคยไปตกปลาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเอาจริงในเกาะเนี้ยครับเท่าที่พี่เอ็มไปหาข้อมูลมานะครับทุกคน เกาะนี้ก็เป็นหนึ่งเกาะที่เราสามารถที่จะตกปลาแล้วก็หาเงินได้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าโซนด้านนอกนะครับ หรือว่าจะเป็นโซนที่อยู่ในด้านภูเขาไฟนะครับผม ปีนขึ้นไปแล้วก็อุ้ยลาวาครับทุกคน <laughs> เราเจอแล้วครับ อุ้ยโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน มีคนมาปาร์ตี้ครับ ปาร์ตี้ตกปลาลาวานะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มขอหาพื้นที่ในการตกของเราก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ครับ <laughs> ตกตรงนี้ก็ได้ครับ ลองดูครับว่าพี่เอ็มจะได้ปลาดีๆมาบ้างหรือเปล่า ได้เป็นแมกมาโกบี้ครับ แมกมาโกบี้ครับ หนึ่งในห้าสิบห้า ก็น่าจะเป็นปลาที่หาง่ายที่สุด สำหรับในเกาะนี้แล้ว อุ๊ปลาหนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ โอเคก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้พี่เอ็มก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ บอกเลยว่า map นี้ครับ map Fish It เป็นอีกหนึ่ง map ที่ค่อนข้างที่จะชิลมากครับ สามารถที่จะเล่น เอ เอฟ เค ก็ได้จะเล่นกับเพื่อนหรือว่าจะมาเล่นกับคนอื่นนะครับ ใน map เซิร์ฟรวมก็ได้เช่นเดียวกัน บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตาม เพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจให้พี่เอ็มในการทำคลิปต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ my god เดี๋ยว <laughs> เกือบจะหยุดปิดคลิปแล้วครับทุกคน เกือบจะกดหยุดอัดคลิปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เอ่อพี่เอ็มได้ปลาในระดับ Legendary มาครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัมครับทุกคน โอ้ my god คือจังหวะที่ตกได้เมื่อกี้นี่คือมันอลังการมากเลยนะครับ มีแบบเอฟเฟกต์ เอฟฟงเอฟเฟกต์ด้วยนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่เอ็มคงจะต้องขอตัวลาไปแบบจริงจังแล้วนะครับ อ่ะ และเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน ไปแล้วครับ ไปแบบจริงจัง